นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Benelli รุ่น TNT นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็ตามที่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเขาแจ้งมาก็คือว่า เขาได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไป3ลูกนะครับ แล้วก็ตอนเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยนะครับคือมันก็สามารถสตาร์ทมือได้ รุ่นนี้ไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ นะฮะสตาร์ทมือได้แต่พอจอดรถทิ้งข้ามคืนเนี่ยนะครับ เขาแจ้งครูมาอย่างนั้นนะครับส่วนที่บอกว่าแค่ข้ามคืนไฟไม่เหลือเลยอันนี้ ครูไม่รู้ในรายละเอียดตรงนั้นนะครับนะฮะ ว่าได้ทดลองเปลี่ยนแบตมา3ลูกแล้วนะครับแล้วก็ยังเจอปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้าท่านใดบอกว่าแล้วทำไมไม่เช็คไฟชาร์จไฟอะไรนั้นครูไม่รู้นะไม่ใช่หน้าที่ครูนะครับ ก็เขาก็เลยยกรถเนี่ยมาให้ตรวจสอบว่าปัญหามันคืออะไร นะครับก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ วานพี่ปุ้ยเป็นตากล้องให้หน่อย นะครับ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่ลูกที่3ที่เขาเปลี่ยนมานะครับ นะส่วนข้อมูลมันจะจริงเท็จแค่ไหนอันนี้คือครูไม่ได้ยืนยันนะฮะเขาแจ้งมาก็เล่าขานต่อไปเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวครูขอเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ พอครูเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บนะครูลองกดแต่ ก็ดังนะครับครูทดลองสตาร์ท เนี่ย นะฮะ แล้วพอเวลาครูกำคลัตช์เนี่ยนะแล้วครูสตาร์ทเนี่ยพี่ปุ้ยมาที่หลอด Engine Check หน่อยครับ หลอดเครื่องยนต์เนี่ย
เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วครับ
เห็นนะเนี่ยนะตอนนี้มันไม่ได้กระพริบอะไรนะเดี๋ยวพอครูบีบคลัตช์นะครับแล้วครูกดสตาร์ท
ดับกระพริบ
เนี่ยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกอย่างคือเงียบกริบหมดเลยไม่มีอะไรนะทีนี้ ครูก็จะทำการเช็ค เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวครูก็จะปรับมิเตอร์ตัวนี้ไปที่โวลต์นะครับสัญลักษณ์ DC นะครูกดเล้ง2ทีนะครับ1 2 3 3ทีนะได้จุดทศนิยม2ตำแหน่ง เสร็จแล้วครูก็จะทำการวัดแบตเตอรี่ลูกนี้ก่อนว่าเห็นไหมเนี่ย
เห็นจ้ะเห็นเลขอยู่
เห็นนะครับ นะครูก็จะทำการวัดก่อนว่าตอนเนี้ยแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถเขาเนี่ยที่เขาบอกเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย3ลูกเนี่ย มันมีไฟเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับ เวลาเราวัดไฟแบตเตอรี่นะครับให้เราปลายสายมิเตอร์นะครับแหลมๆเนี่ยนะครับปักไปที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับครูไม่ได้แนะนำให้ปักไปที่ขั้วน็อตตรงนี้นะครับเราอยากจะวัดไฟจากตัวแบตเนี่ยนะปักก็ลงไปอย่างนี้ ให้โดนขั้วที่มันเป็นตะกั่วนะครับ นะครับปักปุ๊บ ปรากฏว่ามีไฟอยู่ที่ 11.62 นะครับ 11.6263 ก็ว่านไปนะครับเพราะฉะนั้นลำดับแรกเลยเนี่ยนะครับพอเราเห็นว่าไฟเนี่ยมันได้แค่ 11.63 ก็หลายๆคลิปครูก็บอกว่าพื้นฐานเลยเนี่ยคือคุณต้องจำไว้ก่อนว่า แบตเตอรี่ที่ดีในเบื้องต้น มันจะต้องวัดไฟได้ไม่ต่ำกว่า 12.4 เพราะนั้นตอนนี้แบตเตอรี่ลูกนี้มันมีปัญหาและแค่โวลต์มันก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวครูก็จะทดลองต่อไปก็คือเดี๋ยวครูก็จะถอดแบตเตอรี่ลูกนี้ออก แล้วก็เอาแบตเตอรี่ของโรงเรียนเนี่ยที่ค่าโวลต์ค่า CCA เนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่มาทดลองใส่ พอทดลองใส่เสร็จครูก็จะทดลองสตาร์ทมือว่าสตาร์ทมือติดไหม ถ้าสตาร์ทมือติดก็จะเช็คต่อไปว่าไฟมันชาร์จเข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปสักครู่นะครับเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงไหนวะ
ก็ ฟังนี้จ้ะ
แตะไปดิครับ นะครับตอนนี้ครูก็ให้พี่ปุ้ยนะครับ ถอดแบตเตอรี่ที่เขาใส่เข้ามาอยู่ในรถ เบนเนลลี่คันนี้นะครับ ครูไม่ได้บอกว่าแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้ไม่ดีหรืออะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหรือเป็นประเด็นนะฮะคือแค่บอกว่าเขาใส่แบตเตอรี่ยี่ห้อนี้มาอยู่ในรถ นะครับ นะส่วนยี่ห้ออะไรท่านก็อ่านเอาเองนะครับนะ เพราะว่าบางทีระบบมันมีปัญหาเนี่ยเราจะไปโทษแต่แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ นะหลายๆท่านท่านก็บอกว่ารถท่านมีปัญหาเนี่ยแต่รายละเอียดการตรวจสอบเนี่ยครูไม่ได้ตรวจสอบนะครับ ท่านขอคำตอบเนี่ยครูตอบไม่ได้ เพราะย้ำอยู่หลายครั้งว่าสำหรับครูเนี่ย การจะได้มาซึ่งคำตอบคือมันต้องมีการพิสูจน์ตรวจสอบนะครับ ถ้าให้เดาไปก็คือมันก็เป็นแค่คำพูดนะฮะเดาไปมั่วซั่วใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้ โอเคนะครับ พี่ปุ้ย ครับ
ใส่แบตใหม่ไปแล้ว
ตอนนี้ครูก็ติดตั้งแบตลูกใหม่นะครับแบตของโรงเรียนที่อันนี้พี่บังแกบริจาคไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวครูจะลองวัดให้ดูว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ ค่าโวลต์มันได้อยู่เท่าไหร่ก่อนนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับ เนี่ยนะปรากฏว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มันวัดได้ 13.32 โวลต์ ครูก็ไม่ได้บอกว่า 13.32 โวลต์ต้องเป็นแบตเตอรี่ดีนะครับพูดอยู่เสมอว่าในเบื้องต้น ทีนี้มันได้ 13.32 โวลต์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวครูจะลองทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับแล้วเช็คว่า ระบบไฟชาร์จมันทำงานไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต้องปักไปบนหัวน็อตนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าครูบอกอย่าวัดอย่างนี้แต่เนื่องจากเดี๋ยวมันจะต้องใช้อีกมือนึงไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับครูจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ปั๊บ เนี่ยตอนนี้นะแบตเตอรี่ถูกดึงไฟไปใช้งานในอุปกรณ์บางตัวละเหลือเท่านี้นะ เดี๋ยวกลัวมันจะร่วงตอนสตาร์ท นะครับเดี๋ยวครูจะบีบคลัตช์นะครับให้พี่ปุ้ยสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทเลย ทีเนี้ยท่านดูนะครับที่ครูเคยทำคลิปเช็คระบบไฟไปเนี่ย ครูก็บอกว่า เวลาคุณติดเครื่องเนี่ยนะครับ ระบบไฟชาร์จของคุณเนี่ยถ้าระบบไฟชาร์จมันดีเนี่ย มันจะต้องมีไฟชาร์จมากกว่าค่าไฟของแบตเตอรี่ แต่ปรากฏว่าคุณลองดูคันเนี่ยหลังจากติดเครื่องเนี่ย จะเห็นว่าค่าไฟในแบตเตอรี่เนี่ย มันไม่ได้เพิ่มขึ้น มันมีแต่จะลดลงไปเรื่อยๆ เนี่ยท่านเห็นชัดเจนไหมครับ
โอ้1250
แสดงว่าในรถคันนี้ระบบไฟชาร์จเนี่ยมันมีปัญหา
49
หลายๆท่านก็ถามนะครับว่า แล้วมันเป็นตรงไหน
อืม
คือถ้าจะตอบเพื่อโชว์พาวว่ากูรู้กูเก่งกูเจ๋งเนี่ยมันตอบได้มากมายหลายข้อ แต่ที่ตอบไปเนี่ยคือไม่รู้มันใช่หรือเปล่า นะมันต้องไปตรวจสอบครูแค่สันนิษฐานในเบื้องต้นว่า ระบบไฟชาร์จมีปัญหา ท่านเข้าใจคำว่าระบบไหมครับ ระบบมันมีอุปกรณ์ที่ทำงานร่วมกันอยู่หลายตัว มีทั้งขดลวดมีสายไฟมีตัว regulator rectifier หรือตัวแผ่นชาร์จ มีฟิวส์มีแบตเตอรี่ เพราะนั้นถ้ามาถามว่าแล้วมันเป็นที่อะไรครับมันยังให้คำตอบไม่ได้ ส่วนท่านใดที่บอกว่าผมเคยเจอว่ามันเป็นที่ตัวนั้นตัวนี้อันนั้นครูก็ไม่ได้ไปเถียงท่าน ไอสิ่งที่ท่านเจอในรถไอคันนั้นน่ะมันคือตัวนั้น แต่ในรถคันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเคยเจอก็ได้มันก็ต้องไปตรวจสอบ เนี่ยเดี๋ยวครูจะนะครับโทษทีนะ เดี๋ยวครูจะติดเครื่องต่อไปเรื่อยๆเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยขออนุญาตปักไปบนหัวน็อตนะเพราะว่า ครูต้องเอามือหนึ่งมาจับ มิเตอร์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวค่าไฟเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆ นะเพราะว่าระบบไฟชาร์จมันไม่ทำงานนะครับพี่ปุ้ยลองเร่งเครื่อง เร่งไปเลยครับ เร่งไปสิ อ๋อ เห็นไหมครับถ้าระบบไฟชาร์จมันเป็นปกติเนี่ย เวลาเราเร่งเครื่องตรงเนี้ยมันจะต้องเพิ่มขึ้น เนี่ยชัดเจนนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะลองเปิดไฟผ่าหมากรถคันนี้ดูนะครับเปิดปุ่มสีแดงนะครับดันมาทางซ้าย ตอนเนี้ยครูเปิดไฟผ่าหมากท่านดูนะ หลายๆท่านเวลาขับรถท่านขยันเปิดจ้างไอ้ไฟผ่าไข่เนี่ย นะ เปิดพร่ำเพรื่อนะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับเนี่ย ท่านดูนะ เห็นไหมครับ
โอ้ไปเลย
12 จุดเท่าไหร่ว่าครูอยู่กับหัวกับหาง
39 39 39 40
นี่เท่ากับเกณฑ์ขั้นต่ำแล้วนะครับ 12.4 แล้วเดี๋ยวท่านใช้รถต่อไปเดี๋ยวครูจะติดทิ้งไว้สักครู่หนึ่งดูว่า มันลดลงไปเรื่อยๆไหมนะครับ เอาเดี๋ยวถ้าเหลือสัก35ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับอันเนี้ย
นี่38แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ารถของท่าน ระบบไฟชาร์จรถท่านมีปัญหา แล้วท่านก็ขยันไปต่อฟังก์ชัน option อะไรต่างๆมามากมายเยอะแยะ อันนั้นท่านก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าระบบ แบตเตอรี่ไฟชาร์จท่านเนี่ยมันจะรวนและมีปัญหาในอนาคต นะคงจะไปห้ามเรื่องการตกแต่งรถไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินส่วนตัว คือใครพอใจจะแต่งก็แต่งไปเพราะว่ารถใครก็รถมันนะครับ เนี่ยแต่จะให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนนะครับเนี่ย
36 37แล้ว
เดี๋ยวถึง35ครูจะขออนุญาตดับเครื่องนะครับ พี่ปุ้ยเร่งเครื่องไว้ตั้งหน่อยนึงอ่ะ ดูได้เร่งไปครับ เร่งไป เนี่ย เห็นไหมมันไม่ได้มีไฟชาร์จเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
แต่ 35
ส่วนที่เนี่ยในรถคันนี้ปัญหาคือมันอยู่ที่ตัวอะไรเป็นปัญหานะครับก็ต้องไปตรวจสอบต่อไปนะครับ ก็ทำให้ดูเบื้องต้นกันว่าท่านจะเปลี่ยนแบตมากี่ลูกก็แล้วแต่พอท่านใส่ไปท่านก็สตาร์ทมือได้ พอท่านเอารถวิ่งไปใช้งานไฟจากแบตเตอรี่ก็จ่ายไปเลี้ยงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับไฟจากแบตเตอรี่มีแต่จ่ายออกไปแต่มันไม่ได้มีชาร์จกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่ พอเช้ามาก็เรียบร้อยครับ ถ้าโวลต์เบื้องต้นไม่ได้ ท่านเปิดสวิตช์กุญแจกดปุ่มสตาร์ทมือมันก็ไม่ทำงาน นะฮะเมื่อเช้าครูก็บอกเจ้าของรถว่าท่านไปเปลี่ยนแบตทั้งโรงงานเลยท่านก็เจอแต่ปัญหาอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครูถึงได้ย้ำในหลายๆคลิปว่ามันไม่ใช่แค่ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใส่ แล้วงานมันจบ ช่างที่ดีหรือคนที่เขารู้จริงเนี่ยนะครับเขาต้องตรวจสอบระบบไฟชาร์จด้วยว่ามันทำงานหรือเปล่าเพราะถ้าไม่ตรวจสอบเดี๋ยวลูกค้าเอารถไปใช้งานเนี่ยปัญหาก็จะเกิดกับรถลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนเดี๋ยวสาเหตุมันเกิดจากอะไรเนี่ยก็ต้องรอทางเจ้าของเนี่ย เขาให้ตรวจสอบต่อไปเพราะณวันนี้คือตรวจสอบแค่ว่าเบื้องต้นว่าเพราะอะไร แต่ตัวปัญหาคืออะไรยังไม่รู้นะไปทำแบบว่า สุ่มสี่สุ่มห้าโดยนอกเหนือจากคำสั่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นและเป็นปัญหากัน นะก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ